เรื่องนี้ผมเองก็ลืมแล้วนะฮะจนกระทั่งเรื่องมันกลับขึ้นมาอยู่ในข่าวอีกครั้งหนึ่งเป็นความคืบหน้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาม่าฮวยยื่นฟ้องลูกสาวของตัวเองในไส้ในข้อหายักยอกเงินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทวันนี้ที่ศาลอาญาพระโขนงฮะศาลนัดฟังคำพิพากษาในคดีสำคัญทำให้เรากลับมาจำคดีนี้ได้เนี่ยพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาสามแล้วก็นางฮวยศรีวิรัตน์เรียกว่าอาม่าฮวยกันละกันนะฮะอาม่าฮวยเป็นโจทยื่นฟ้องนางมาวดีศรีวิรัตน์เป็นลูกสาวแท้ๆของตัวเองกับพวก เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารรวมห้าคนฐานปลอมแปลงเอกสารเรื่องเป็นแบบนี้ครับ ลูกของอาม่าฮวยพร้อมกับพนักงานธนาคารแอบโอนเงินจากบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสุขุมวิทร้อยเอ็ดแล้วก็สาขาถนนศรีนครินทร์กมเก้าออกไปตอนที่อาม่าฮวยล้มป่วยอยู่ในโรงพยาบาลไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเขายักยอกไปเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบล้านฮะ นี่แม่ตัวเองนะครับถูกโอนออกไปจำนวนหลายร้อยครั้งจนหมดบัญชีเลย อาม่าฮวยมีแรงขึ้นมาปั๊บฟ้องร้องลูกสาวทันทีล่าสุดวันนี้ศาลอ่านคำพิพากษาว่านางมาวดีศรีวิรัตน์ลูกสาวอาม่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดสองข้อหา ปลอมและใช้เอกสารปลอมอันนี้ข้อหาที่หนึ่ง สองคือข้อหาลักทรัพย์ สั่งจำคุกรวมยี่สิบปีใช้เงินคืนแม่ตัวเองหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาท ศาลไม่ให้ประกันตัวราชทัณฑ์คุมตัวกลับทัณฑสถานหญิงกลางทันทีไปอยู่ในคุกต่อฮะ ในขณะที่จำเลยที่สี่ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยมีความผิดครับฐานปลอมแปลงและใช้เอกสารปลอม อันนี้จำคุกสองปีไม่รอลงอาญา สำหรับคดีนั้นเกี่ยวพันกันในส่วนทางแพ่งอาม่าฮวยยื่นฟ้องธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ในฐานะที่ธนาคารเป็นต้นสังกัดของพนักงานนะครับ แล้วก็รวมถึงนางมาวดีลูกสาวด้วย เรียกเงินอีกสามร้อยห้าสิบล้านน่ะเอาสิ แสดงว่า คือผีไม่เผาเงาไม่เหยียบแล้วอ่ะชาตินี้แน่นอนตอนนี้ที่ศาลแพ่งพระโขนงคดีก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลอันนี้ผมกำลังพูดถึงอีกหนึ่งคดีนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่ตั้งขึ้นเราว่ากันต่อไปครับน่าจะมีการอุทธรณ์หรือว่าฎีกากันจนถึงขั้นสุดแล้วครับคุณผู้ชม
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้